สวัสดีค่ะ วันนี้ตองจะพาเพื่อนๆมาทำพุดดิ้งคาราเมลนะคะ ส่วนผสมสามารถดูใต้คลิปได้เลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำน้ำตาลทราย4ช้อนโต๊ะไปละลายค่ะ ในขณะที่ละลายน้ำตาลทรายนะคะ ห้ามเอาอะไรไปคนเด็ดขาดนะคะ ให้ใช้วิธีการกลิ้งกระทะไปมาค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายนะคะ เราก็ใส่น้ำร้อน2ช้อนโต๊ะลงไปเลยค่ะ จากนั้นนำมาเทใส่ภาชนะที่ทนความร้อนค่ะ จากนั้นพักให้ตัวคาราเมลของเราแข็งตัวค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ เราก็มาตอกไข่ค่ะ ใช้ทั้งหมด2ฟองค่ะ จากนั้นคนให้พอเข้ากันค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็มาต้มนมค่ะ ในคลิปใช้นมโรงเรียนนะคะ 200 ml ค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลทราย 3ช้อนโต๊ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ คนให้นมพอร้อนนะคะ พอนมร้อนได้ที่นะคะ เราก็มาเทใส่ไข่ค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาเพื่อความหอมค่ะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นนำมากรอง1รอบค่ะ เพื่อให้เนื้อพุดดิ้งของเราเนียนค่ะ พอเรากรองเสร็จนะคะ เราก็มาเทใส่คาราเมลค่ะ จากนั้นปิดหน้าพุดดิ้งด้วยฟอยล์ค่ะ ถ้าใครไม่มีฟอยล์สามารถปิดด้วยจานได้นะคะ พอเราปิดฟอยล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมานึ่งด้วยไฟอ่อนค่ะ นึ่งเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเนื้อขนมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูเนื้อขนมกันเลยค่ะ เสร็จแล้วน่ากินไหมเอ่ย อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ